ขณะนี้เวลา 5 นาฬิกา หลังเที่ยง 5 นาฬิกาหลังเที่ยง คือพูดภาษา สากลก็ 5 นาฬิกา PM ถ้า AM ก็ก่อนเที่ยง 5 นาฬิกาพอ PM นี่เป็นเวลาใน ประเทศไทย กรุงเทพ แต่ที่หาดใหญ่ยังเท่าไหร่ผมไม่รู้ แต่ที่คลองสามวาก็น่าจะคล้ายๆกันนะ ตอนนี้ 5 นาฬิกา 1 นาทีแล้ว PM <laughs> ก็เรียกว่า ย่ำสนธยาก็กำลังคืบคลานเข้ามา ความมืดก็กำลังจะขยอกความสว่างเข้าไปทีละน้อยละน้อย เหมือนอย่างกับงูใหญ่งูยักษ์ที่กลืนความสว่างไสวเข้าไป ความสว่าง งูยักษ์ตัวนี้โอ้โหยักษ์ใหญ่ใหญ่เหลือเกิน ใหญ่ ใหญ่กว่าจักรวาลเนี่ยเรียกว่ากลืนจักรวาลความมืดมืดสนิทเลย ต้องเปิดไฟทุกบ้านทุกเรือนเลย แต่ไม่เป็นไร ข้างนอกมืด ไม่มืดอะไรไม่สนใจแล้ว ใจเราสว่างด้วยธรรมะ ส่องทาง ส่องจิตวิญญาณ เหมือนกับ บรรเจิดอยู่ตลอดเวลา เบิกบานอยู่ตลอดเวลาที่เขาบอกว่าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนี่แหละ ได้ก็ดีไม่ได้ก็แล้วไปมีแค่ไหนใช้แค่นั้น กิน จะหิวจะอิ่มรู้สึกว่าประคับประคอง ไม่ต้อง เนี่ยข้อเสียคอยจะหลงระเริงในรสอร่อยเนี่ยต้องระวัง เพราะว่ามีประจำเลยตอนนี้ก็น้ำหนักเกินพิกัดมัน20 กิโล หนักเกินไป แข้งขาจะรับน้ำหนักไม่ค่อยไหว ต้องพยายามกินให้น้อย
ถาม อาจารย์ ตาวินัยนิดหนึ่ง
ถามครับ
อายุป่านนี้แล้วเนี่ย แสดงว่าผ่านโลกมา
โอ้โฮ
70 กว่าปี
ใช่โรคหวัดโรคไข้โรค
ก็เลยจะถาม
เป็นหัด
คำถ
อี เอาเชิญ
ามที่ท่านกล่าวว่า ต้องลามัดเนี่ย กับลาวังเนี่ย ไอ้ลามัดเนี่ยก็พอฟังได้นะ
ละมัดละมัด
เวลาเขามัดออกก็ เวลาเขามัดไว้เนี่ยเราแก้ได้เนี่ยเราก็ลาแล้วเนาะ แต่ลาวังเนี่ยทำจะไปอยู่ไหนเนี่ยอยู่ในวังดีๆจะลาวัง ละวังเนี่ยใช่ไหม จะละไปไหน สาธุฮะ
โอ้เอาคำถาม ผมว่า คำเหล่านี้ผมว่าเราไม่ต้องรู้ก็ได้ที่เราศึกษาทุกวันนี้ คำนี้เราไม่ได้เอามาใช้สักเท่าไรหรอกแต่ว่าเรารู้เข้าใจ เพราะว่ารู้ไปก็ไม่บรรเจิดในหัวใจเท่าไรหรอกที่เราบรรเจิดในหัวใจนี่ไม่ใช่คำเหล่านี้นะ <chuckles> เพราะก็บอกตรงๆเลยว่าตอบไม่ได้ก็เลยไม่ตอบด้วย <chuckles> เลยก็เลี่ยงไปบอกว่าเออเราจะรู้ทำไมแล้ว จะรู้ความสว่างความไม่ขัดข้องหมองใจไม่ขัดไม่แย้งกัน กลมกลืนกันรู้อย่างนั้นก็ คุณรู้อย่างนั้นก็บอกว่ารู้อย่างนั้นผมรู้อย่างนี้ก็บอกว่ารู้อย่างนี้เราก็เอามา เอามาประยุกต์ให้กลมกลืนกันเออ เราอย่างนั้นดีไหมเอออย่างนี้ดีไหม ก็ดีแล้ว เหมือนท่านพูดผมก็ฟัง ผมพูดท่านก็ฟัง ท่านก็เลือกที่เป็นสาระไปที่ไม่เป็นสาระท่านก็ทิ้งไว้ แต่ท่านพูดนะรู้สึกว่าจะมีน้ำหนักดีกับผม เพราะว่าท่านธรรมะเนื้อๆของผมเนื้อปนมัน ปนกระดูกอะไรอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าของผม ประเภทปลาหมอปลาสร้อยอะไรพวกนี้ แล้วท่าน ปลาแซลมอนน่ะเนื้อล้วนๆอย่างเงี้ย <chuckles> กระดูก <chuckles> ก็ดีแล้ว ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
สาธุสาธุตาวินัย
ครับขอบคุณครับ
ผมเนี่ยเวลา จะคุยธรรมะเนี่ย ส่วนมากแล้ว ผมจะชักใยนะ ชักใยสร้างความเห็นใหม่
นี่
ให้กับผู้คนที่เขายังมีความเห็นไม่ตรงกับพระพุทธเจ้า ก็เลย ผู้ที่ เข้าถึง สัมมาทิฏฐิได้เนี่ย องค์ความรู้ ที่มาศึกษาเนี่ย ต้องกว้างพอ แล้วก็ศึกษามากพอ เพราะว่าพระเจ้าสอนอะไรเหมือนอาจารย์ปู่ก็พยายาม
มันก็เปิดถุงก็ดีแล้ว
ชักจูงเราเปลี่ยนแปลงความเห็นนี่แหละ ทุกๆอย่าง เพราะความเห็นเนี่ย
จนลืมอ่ะ
มันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้
อืม
เปลี่ยนแปลงข้อวัดปฏิบัติเปลี่ยนแปลงข้องดข้อเว้น
อืม ในถุงก็เทให้เขาหมดเลย
ที่
เขาเอาไว้แจกให้กินฟรี
จะทำให้เราเนี่ย เริ่มเปลี่ยนแนวคิด เริ่มเปลี่ยนแนวปฏิบัติ เริ่ม ที่จะ ตั้งต้นใหม่ตั้งหลักใหม่อะไรเงี้ยก็อยู่มาล้วนแล้วแต่มาจากความเห็นทั้งสิ้น
เอาใส่น้ำหอม เอา ถุงน้ำหอมใส่เข้าไปเยอะๆเลย
เช่นว่า เราเคยคุยอะไรกับภรรยาแบบเดิมๆเคยคุยกับเพื่อนฝูงแบบเดิมๆเคย ทำอะไรที่แบบเดิมๆเนี่ย พอเราเปลี่ยนความเห็นเนี่ย
อืม
เราก็ทิ้ง
แล้วมึงซื้อถุงหรือเปล่า เวน
ของเดิมๆเพื่อที่จะ ฝึกฝน ในส่วนที่มันใหม่ๆขึ้นมา
ก็ไม่แย่งมันมาวะ
ก็เลยการเท้าความ ให้เปลี่ยนความเห็นของคนเนี่ยไม่ได้ง่ายนัก เพราะว่า แม้แต่ชาวกาลามสูตรเอง ที่เขาโดนฝังลึกในความเห็นของครูบาอาจารย์ของ ขนบธรรมเนียมประเพณีการเล่าขาน ต่อกันมาผู้เฒ่าผู้แก่สมัยไหนก็ไม่รู้นับถือผีสางนางไม้ แล้วก็ข้อห้ามข้อวัดของเขาที่มันไม่เกี่ยวกับการพ้นทุกข์อะไรทั้งหลายทั้งสิ้นนั้น มันขวางมาตั้งแต่บรรพบุรุษ มันขวางมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย ทวดพ่อของทวดพ่อของทวดยายของทวดตาของทวดทวดของทวดพ่อทวดแม่ทวดอะไรต่างๆที่เขา ว่ากันอย่างนั้นเขาว่ากันอย่างนี้ มีสารพัดอ้าง บางคนก็เอา ผีสางนางไม้ ลูกเทวดาพรหม เทวดา พระอิศวร พระพิฆเนศ เจ้าแม่กวนอิม อะไรต่างๆก็แล้วแต่ ชักใยกันมาวุ่นวายกันไปหมด ทำให้จิตใจหวาดผวาหวั่นไหว ถ้าสิ่งเหล่านั้น กลัวว่ามันจะ ทำให้เราเนี่ย ตกต่ำทำให้เราเนี่ย เกิดเพศภัยต่างๆก็แล้วแต่ นี่คือ ที่เขาเล่าขานกันมา แต่คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้น พระองค์ก็เปลี่ยนแปลงความเห็นของ ผู้คนถ้าใครศรัทธาท่าน แล้วมันจะเบา ไปไหนมันจะเบาทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ได้ไปยึดมั่นถือมั่นอะไรที่มัน ไม่เกี่ยวกับ เรื่องราว ต่างๆที่มันหนักอึ้งอยู่ในความเชื่อ เก่าๆ ก็ประมาณนี้ที่ผมอยากจะทำความเข้าใจกับตาวินัย
น้ำปลาร้า
อ๋อก็ดีแล้วก็เพราะว่า ก็ เราก็โอนอ่อนเพราะว่า บางที ก็เหมือนเราขับรถไปในเมืองอะครับ บางทีคนขับย้อนศรมามั่ง เราก็ต้องระวังเอาอะเราจะไปตามเป๊ะทุกอย่าง ผมคิดว่าคุณก็เจอทุกวันและคนขับรถไม่รักษากฎไม่รักษาความเรียบร้อยเวลาคุณเข้าไปในเมืองอะ จอแจเราก็หลบหลบเลี่ยงๆเอาจะไปตรงเพ้งเลยก็ไม่ได้ บางคนก็จอดในที่ห้ามจอดแต่เขาก็จอดก็ เราไปก็เกะกะเราก็หลีกเอา เราจะไปจัดการ จะเปลี่ยนแปลงอะไรแต่หลัก ศาสนาขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าที่สอนมาเนี่ยเราก็มาประยุกต์ใช้ในใจมาประพฤติปฏิบัติตามนี้ และที่ผม ได้ยินได้ฟังได้จำจากพวกท่านมาเพราะ ผมก็รู้ว่าท่านก็จำ คำสั่งสอนมาแล้วผมก็มาประยุกต์ใช้แต่ผมไม่ได้พูดตามหัวข้อ เดิมๆผมก็มาเปลี่ยน อาจจะใช้ โดยที่เขาฟังไม่รู้ว่าผมก็ใช้หลัก ของศาสนานี่เข้ามาประยุกต์ใช้ เป็นอย่างนั้น ก็เหมือนอย่างกับคุณไปคุณผ่านตลาดเนี่ยคนขับรถจอแจเลย บางทีจอดไม่เป็นระเบียบคุณจะวิ่งตรงไปซะเป๊ะเลยแล้วก็ความเร็วอย่างที่คุณทำอย่างที่คุณเคยขับคุณก็ทำไม่ได้เพราะเราก็ต้องค่อยๆคล้อยตามรุดปรับตัว ตามสภาพสิครับคนย้อนมาย้อนไปอะไรก็เดินขวักไขว่หมด บางทีจะข้ามถนนก็ยัง คนเผลอเลอไม่มองมาทางเรามองไปทางอื่นจนเราจะชนแล้วยังไม่รู้สึกเลย เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น บางทีผู้หญิงบางคนนะเดินข้ามอุ้ยอายอุ้ยอายบอกอุ้ยทำไมอุ้ยอายจังเลยผู้หญิงคนนี้เมียกูใหญ่กับมึงยังไม่เดินช้าขนาดนี้เลย <laughs> ก็ยังว่าไปอย่างนั้นครับ โอเคก็ต้องรู้จักปรับตัวครับท่าน
เห็นแก่ตัวมันต้อง
อย่างนั้นหรือเปล่าครับท่าน
ขาย
ต่อเลยจะคุยอะไรก็ว่ากันไป ก็โดยมากก็ประยุกต์ใช้อะเอามาประยุกต์ใช้พูดหัวข้อไม่เป็นก็ ผมพูดหัวข้อไม่เป็นก็มาประยุกต์ ใน ไกลๆไปอย่างนั้นนะครับก็แฝง ก็อยู่ในกรอบนั่นแหละครับ
คือตาวินัยต้องแบ่งเป็นสอง section ก็เรียกว่าบุคคล เป็นบุคคลสอง ถ้าเป็นเหรียญก็ต้องสองด้าน อยู่ในเหรียญเดียวกัน